Kjør, kjør, kjør. Alex. Der kommer vi. Her er det skjedde som regn. Jeg smaker som blir stopp. Kjør det. Men du kan kjøre opp. Det er ingen går der på vei. Her.
พาอเล็กมาซื้อแอปเปิลทุกคนแอปเปิลไม่มีกิน <laughs> เลยแวะมาร้านผักร้านขายผัก เล็ก แบ็ค ไอ้แก Sirius 08. Ser ut som vad heter han? Patrik. Ja, det är Patrik han 08 ใช่ไหม Det är Asche. อเล็กแม่หาของเก่าให้เอาไปขาย ทุกคน คิดว่าที่อเล็กถือนะคืออะไร ยังไม่ให้ทุกคนดูนะ ดู ทุกคนเอ้ยมันเป็นเลียโก้จ้ะเลียโก้นี่โอ้โหถังบักย่างไงพี่น้องจ้ะเราอเล็กสิโตเนาะจ้ะก็คือไอ้ตัวอย่างเงี้ยเราขายตัวละบาทครับลูกนี่เดี๋ยว
ไม่เอานี่ดีกว่าเออนี่
เอามา นี่จ้ะ นี่ตัวคนยังสี่นี่ขายตัวละบาทจ้ะนี่ ให้เด็กๆไปเล่นเนาะเล็กเนาะอันนี้นี่ตัวคนเนี่ย
ครับ
พวกไอ้นี่ทั้งหลาย ดูนี่ได้เป็นร้อยตัวเลยทุกคนนี่นี่ตั้งได้ด้วยนะเล่นได้ด้วย วันอาทิตย์นี้ก็คือ อเล็กเอาทุกอย่างจ้ะเอาทุกอย่างที่อยากขายเลย นี่จ้ะตัวละบาทจ้ะให้เด็กๆเอาไปเล่นจ้ะนี่คือ มันไม่ได้แล้วอะดู ถังบักเริ่มเลย ถามว่าอเล็กจะต่อได้ไหมคืออเล็กต่อได้นะทุกคน แต่ว่า ไอ้กล่องมันหายไปแล้วเนาะ
ครับ
อเล็กต่อได้ เราก็บอกเขาว่า เราไม่มีกล่องให้ไม่มีอันนี้ให้เนาะแต่เราต่อให้เขาเห็นเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อืม
คือตัวเล็กๆตามที่บอกจ้ะตัวละบาท นี่
Hodet.
เด็กๆก็น่าจะชอบอยู่จ้ะนี่
R2D.
ดูได้ตั้งเยอะได้ตั้งหลายตัวทุกคน นี่กำลัง หาแขนหาหัวมันอยู่หาผมหาหมวกกันน็อกหา อะไรแต่ว่าทุกตัว มันตั้งได้นะทุกคนอ่ะ ตัวนี้ตั้งไม่ได้ขาไม่เท่ากัน เดี๋ยวให้อเล็กทำ นี่ นี่ <laughs> ดูเป็นร้อยตัวนะครั้งนี้ เฉ พาะไอ้นี่
Er den hjelm? อันนี้เป็นผี
เป็นผี
ผี
เป็นผีตัวละบาทตัวละบาทจ้า เป็นผี
อันนี้เป็นนก
อเล็กมันจำได้หมดเลยทุกคน
นก
อเล็กก็จำได้หมดเลยแล้วก็ จะต่อแบบตัวนี้อยู่กับตัวนี้ตัวนี้หัวตัวนี้ตัวนี้หัวสไปเดอร์แมนแม่นี่งงติ้วเลย
ขานก
หาให้อเล็กเฉยๆอะ
อันนี้ขานก
ขานกเหรออันนั้นนะ
อันนี้หัวนก
เออ หัวนกขานก
ครับ
อเล็กน่ะถึงจะไม่มีเดี๋ยวลูก
ครับ
อเล็กน่ะถึงจะไม่มีแบบว่า กล่องมันรูปภาพมันในกล่องก็อเล็กก็ search หาเลย
Ja, alt fint på.
แล้วก็ต่อ แล้วก็ต่อตามอินเทอร์เน็ตตามไอ้ภาพไอ้นี้เลยทุกคน
อันนี้เป็นคน slukke brannmamma.
อันนี้เป็นนักดับเพลิง
ครับ
นี่ ตัวละบาทเราขายตัวละบาทเนาะ
แม่ดูดูดู ที่ไหนเอ๊ะดู ดูดูดู
เห็นไหมอเล็กมัน เร็วเร็วมาก เร็วโก้น่ะ ไอ้นี่เป็นตัว
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ใช่ดูนี่ทุกคน
ครับ
นี่ตัวโจ๊กเกอร์
ครับ
ได้เป็น100 200ตัวเลยนะเล็ก
ครับ
ทุกคน ดู เราตัวเลโก้ทั้งหลายนี่ ที่เราจะเอาไปขาย ตลาดนัดมือสองวันอาทิตย์นี้เนาะ นี่ เป็นร้อยตัวเลยนะทุกคน เป็น200-300ตัว ดูนี่ อันนี้คือต่อเสร็จแล้วนะ เราไม่มีกล่องให้เขาหรอกเนาะ เราก็
ไม่
ได้แค่นี้ ตอนเอาไปก็อเล็ก ถ้ามันหลุดอะไรก็อเล็กก็จะ ใส่ให้เขาเนาะ นี่ บางตัวมีแต่หัวยังไม่มีผมยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย
อือฮึ
ก็เลยต้องแบบ รอก่อนนิดนึง นี่คือหัวคือผมคือหมวกที่เรายังไม่ใส่เนาะทุกคน เดี๋ยวอเล็กเขาก็ จะต่อให้เสร็จ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายตัวละ ตอนแรกว่าตัวละบาท อเล็กบอกแม่ตัว3บาท5บาท ตัว3บาทเนาะเล็กเนาะ
ครับ
ตัวละบาทมันก็จะถูกไปเพราะว่าเลโก้มันแพงมากนะทุกคน นี่ นะ <laughs> ให้ดูทุกคน คิดดูว่าเราเสียเงินค่าเลโก้ไปเท่าไหร่ ดูทุกคน ดูนะ อเล็ก เป็นหมื่นชิ้นได้มั้งเนี่ย <laughs> เงินก็เป็นหมื่นหมื่นหมื่นเหมือนกันนะเลโก้แพงมาก
ครับ
เราเคยไปที่ประเทศเดนมาร์ก ลงเรือไปแล้วก็ไปเที่ยวที่ประเทศเด ไปเที่ยวที่ประเทศเดนมาร์ก ไปที่เลียโกลัน
เลโกลาน
ก็คือไปตรงที่เขา สถานที่สำหรับเลียโก้อะทุกคน
อือฮึ
ไปมาแล้ว ถามว่าตรงนั้นถูกไหม
อืมบ่
เพราะว่าประเทศเดนมาร์กเขาทำเลียโก้เนาะลูกเนาะ
อือฮึ
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูก
<laughs> แพงมากด้วยเนาะ
มาก
แพงมากจน แต่เราก็ซื้อมานิดหน่อยเนาะ
ครับ
ที่ไปประเทศเดนมาร์กอะทุกคน
อือฮึ
นั่นแหละ คืออเล็กนะต่อได้หมดนะเนี่ยทุกคน ตอนนี้ไม่มีแบบกล่องให้ดูเป็นรูปภาพแล้วนะ
ไม่
แต่อเล็กก็ดูในคอมพิวเตอร์ได้
ครับ
search หาว่าจะต่อแบบนี้แบบนี้ชิ้นส่วนตัวไหนคืออเล็กหาได้หมดเลยทุกคน
ครับ
นั่นแหละ อเล็กมีเรื่องอยากจะบอกทุกคน
ครับ
คืออเล็กดีใจมาก
นี่ทุกคน
<laughs>
อันนี้เป็น เงินเดือน
น่าจะเป็นเงินเดือนเนาะ
ครับ ว่าผม ทำยิมนาสติกทุกคน
ทำงานที่ยิมนาสติกเป็นผู้ช่วยโค้ชดูแลเด็กๆ
ครับ อือฮึ
ทำทุกวันศุกร์ใครที่ติดตามอเล็ก ช่วงอเล็ก ยังโรงเรียนยังไม่ปิดเนาะ
อือฮึ
ก็คือทำทุกวันศุกร์หลังเลิกเรียน
ครับ
ไปทำก็3ชั่วโมง จริงๆมันมี3วันเนาะ แต่ว่า ด้วยเวลาของโรงเรียนกับยิมนาสติกมันไม่ตรงกันก็ได้แค่วันศุกร์เนาะ
ครับ
3ชั่วโมง ก็ทำมานานแล้วเนาะ
อือฮึ
หลายอาทิตย์อยู่เนาะ กว่าจะมาปิดภาคเรียนใหญ่นี่เนาะ
อือฮึว่าจริงๆจะมีวันอังคารด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันเริ่ม4 โมงแล้วบางทีผมเลิก 5 โมง
ใช่ 5 โมงใช่
ก็ไม่ได้
เสียดายเนาะ
อือฮึ
แต่อเล็กน่าคิดว่าน่าจะเป็นเงินเดือนเดือนแรกที่อเล็กจะได้จากการทำงานใช่ไหม
ครับ
เปิดเลย
ได้เปิดทุกคน
<laughs> แต่ว่าน่าจะเป็นแบบว่า ใบแจ้งว่าเออเงินเดือนเราได้เท่านี้เท่านี้น่าจะอย่างนี้ แล้วเขาก็จะโอนให้ที่ธนาคารแม่คิดว่านะทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
อือฮึ
อืม
อืมจะได้ไหม ใช่ทุกคน ใช่
<laughs> เออ
โอ้โห
เออ
เงินเดือนครั้งแรกทุกคน
เงินเดือนครั้งแรก อยากบอกทุกคนมาว่าได้เท่าไหร่
บอกได้
อยากบอกไหม
บอกได้
เอออยากบอกก็บอก
ได้
รวมทั้งหมด
ถ้าเป็นโครนทุกคน
เป็นเงินโครน
ได้2,100
2,100นู่นนะ
ดีมาก
โอ้โห
ครับ
เออดีใจมาก
ดีใจ
เออเออแล้วเขาจะ ออกให้เมื่อวันที่เท่าไหร่อ่ะ
อืม
เขาบอกไหม ก็ทำแค่เฉพาะวันศุกร์อะเนาะ
อืม
ถ้าทำวันอังคารด้วย
วันนี้วันที่เท่าไหร่21
21
พรุ่งนี้ทุกคน
พรุ่งนี้จะได้เงินเดือน <laughs> เงินเดือนเดือน
พรุ่งนี้ วันนี้ทั้งวัน
เหรอ
อือฮึ
เออถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะได้ประมาณ7,000อะ
อืม
ถ้าเป็นเงินไทยนะก็จะได้
ครับ
7,000 บาท โอ้โหอเล็กทำแค่วันศุกร์เอง
ครับ
ได้ตั้งเยอะเลยนะ
ก็ดี
เออ
แล้วก็มันสนุกด้วยต้อง
มันสนุกด้วยอะ
ครับ
เออ แล้วอะไรอีกมีอะไรอีกไหมนั่นน่ะไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไร
เออ
อือฮึ
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
เย้ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็เช็คใน
ครับ
ธนาคาร บัตรเราว่า
ครับครับครับ
เข้ากี่โมงกี่โมงแต่จริงๆพรุ่งนี้ก็เข้าเลยแต่เช้าเลยแหละ
จะเช้าครับ
เออนั่นแหละ
<laughs>
ก็ ให้อเล็กทำไปเรื่อยๆแต่จริงๆเขาให้อเล็กไปหาความรู้เพิ่มนะเล็ก
อือฮึ อืม
ไม่ได้ไปเลยเห็นไหม
Ja, de sånn ekstra.
อ๋อ extra kush
Ja, men de har ikke sendt noe.
ดิเส้นเส้นนะ
Nei, men vi trodde det var under sommerferie, men nå er vi ikke sikre på om det er under sommerferie.
อ้าว
Ja.
เราถ้าเราไปเรียนเพิ่มเราจะได้ปรับเราจะรู้เทคนิคเพิ่มแล้วก็เราจะได้ปรับเงินเดือนเพิ่มครับ
อือฮึ
อืม
แต่ว่าจริงๆก็ต้องรอกลุ่มด้วย
ต้องรอกลุ่ม
เพราะว่าทุกคนจะไป
ไปด้วยกันไปเรียนด้วยกัน
ไป ด้วยกันครับ
อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่า คนบอกถ้าผมไม่วางคนนู้นจะไม่ไป
เออเออ
ถ้านู้นไม่วางมัน
คนนี้ก็จะไป
ไม่ในเรา ingen kommer gå. Alltsåถ้า en kan ikke gå, ingen går.
อ่าถ้าคนหนึ่งไปไม่ได้คนหนึ่งก็ไปไม่ได้เหมือนกันเออเออเออ
อือฮึ ครับ
เออ <laughs> เห็นไหมล่ะ เงินเดือนเดือนแรกก็ภูมิใจได้น้อยได้มากก็เป็นเงินเดือน
ครับ
ที่เราทำงานเอง หาเอง
ครับ
มันมีค่าทางใจ
ครับ
จะน้อยจะมาก ให้หาใส่กระเป๋าเงินน่ะ มันต้องเข้ากระเป๋าทุกวันอย่างน้อยๆก็
อือฮึ ครับ
น้อยดีกว่าไม่มีเลยลูกเออ
ครับ
พอเราอายุเริ่มทำงานได้แล้ว
อือฮึ
ทุกคนก็จะหาเงินนะครับ
อันนี้ได้ซูชิลายตัวลายชิ้น
ได้ซูชิหลายชิ้น เออ ดีใจกับอเล็กด้วยครับ
เลี้ยงแม่ได้พรุ่งนี้ว้าว
เลี้ยงแม่ได้ <laughs> เลี้ยงแม่
เงินเดือนออกแล้วก็ซูชิใน เอ่อ
เงินเดือนออก
เงินเดือนมา
เออ
ซูชิก็ออก
<laughs> เงินเดือนมาชูชิก็ออก <laughs> โอเค
ครับ
ก็ดีใจกับอเล็กเนาะ
ดีใจดีใจ
โอ้โห ดู ยังไม่อาบน้ำอยู่ ดู
ทุกคน
ไปหัดขับรถมาด้วย
ครับ